ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ ก็มาแคมปิ้งเหมือนเดิม ฝนเพิ่งตกไปก็ถือว่าโชคดีหน่อย อากาศเย็นสบาย แต่มีพีคที่สุดก็คือ ลืมเอาเต็นท์มาครับ เอาของมาทุกอย่าง แต่ดันหยิบกระเป๋าผิด กระเป๋าเต็นท์ผมมันเล็กๆไง เห็นเล็กๆก็หยิบมาเลย สรุปเป็นกระเป๋าของ ผ้าปูรองนอน เรียบร้อย ดีนะ มาอุทยานเลยมีเต็นท์ให้เช่า ผู้ประสบภัย
จบแล้ว
<laughs> อย่างน้อยๆก็ ไม่ต้องกางเองอ่ะ เดี๋ยวมีพี่เจ้าหน้าที่อุทยานเขามากางให้ ก็สบาย คิดเข้าข้างตัวเองไปก่อน
ไปทางลัดสบายซะแล้ว
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูต่อว่าจะทำอะไร วันนี้ไม่ใช่วันของเรา เริ่มจากลืมเต็นท์ ฝนตก ตอนนี้อยู่ทางขึ้นถ้ำธารลอด สรุปถ้ำธารลอดใหญ่ก็ไปไม่ได้ เพราะว่า
สะพานพัง
สะพานพัง ไปได้แค่น้ำตก แต่จริงไปถึงน้ำตกก็เก่งแล้ว
ก็ไปถึงแล้ว
<laughs> โอเค ไป ลุยๆไป โหอากาศโคตรดี เย็นมาก
ใหญ่
แต่ดีนะวันนี้อากาศดี
ดีเพราะฝนเพิ่งตกเมื่อเช้าไง
ใช่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ดินมันก็ไม่เละนะ ถึงอะ
อืม ไม่หรอกด้วยความที่แบบว่าฝนมันไม่ได้ลงเยอะไง
อืม
แล้วคนก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เหยียบ
เออแต่คนน้อยมาก หรือว่ามันยัง ก็ไม่นะ ก็เที่ยงแล้วนะ
น่าจะลม
อืม น่าจะช่วงฝนลงมาช่วงนี้แหละ ต้นไม้หักหมดเลย ต้นใหญ่ด้วย
ใจกาฝากในคราบนักบิน มันมีอีกสะพานหนึ่งเหรอ
ไปอีกมีนี่ไม่ถึงเว้ยไอ้นี่มันเป็นอันเล็กอยู่นะ ชั้นหนึ่งไงอีกสองร้อยเมตร หรือว่าเมื่อกี้ชั้นหนึ่งวะ อันนี้เหรอ ที่เขาห้ามไปน่ะ หรือยังไงอะ ไปได้อยู่รอยมีคนไปอยู่ ระวังนะ
เหรอ เอ๊ะนะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
เสียงเหมือนปั๊มน้ำเลย
หืม
เสียงแมลง
โอเคครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกไตรตรึง เออชั้นที่เท่าไหร่วะ แต่น่าจะชั้นที่ สองหรือสามจำไม่ได้ไม่แน่ใจ น้ำเย็นมาก
เหลืออีกสองชั้น
ใช่
ใช่
อันนี้ชั้นที่หนึ่งฮะ
อันนี้ชั้นที่หนึ่ง ทำไมน่ารักจังเห็นจากข้างบน
ของหนังไงล่ะ
เราทำได้ เราทำได้ คุณก็ทำได้
มันจะเชื่อพี่เขาเนาะ
อืม พรุ่งนี้ไง
โอเค นี่แค่ระหว่างชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่สองสามนะเนี่ย ทางก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ ลงไปสุดลูกหูลูกตา โอเค เดี๋ยวลุยต่อจะถึงไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยได้อยู่กว่านี้ ป้าทุกคน มาเห็นกับตา หนู ลองดูไม่ไหนเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ สบาย ตั้งแต่น้ำหนักเลยเก้าสิบขึ้นมาก็ ชีวิตก็เปลี่ยนไป ลุย
โอ้ย
โอเคครับมาถึงจุดสุดท้ายที่จะไปได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากสะพานมันขาด ขาดตรงหน้าผาพอดีเลยไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็มีวิวน้ำตก ชดเชยให้นิดหน่อย ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะเสียใจดีนะที่สะพานมันขาด <laughs>
แต่หนูก็ไม่ไหวแล้วอะ
เออน่าจะดีใจแหละ อืมก็ แต่สะพานมันผุเยอะจริงนี่ที่ยืนอยู่ก็ผุนะไม่รู้จะร่วงไปตอนไหนกัน อืม อดไป ถ้ำธารลอดใหญ่เลย นี่คือครั้งที่สามของผมแล้วนะ ไม่สำเร็จไปไม่ถึงสักทีรอบแรกนู่นติดอยู่สะพาน อันแรกเลยมาคนเดียว <laughs> เสร็จแล้ว สู้กับใจตัวเองไม่ได้ก็เดินกลับคนเดียว รอบสองมากับเป็นกลุ่มเพื่อน ก็มาไม่ถึงเพราะว่าฝนตก <laughs> มารอบนี้มากันสองคน สะพานขาด <laughs> คงไม่มีบุญจะได้ไปแล้วมั้งในถ้ำธารลอดใหญ่ โอเคเดี๋ยวเดินลงกลับไปที่เต็นท์กัน แล้วก็คงพักผ่อนหาอะไรทำ อื้อหือ
มันเป็นมองไหมมองเห็น สวย
อืม อ่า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  เอ็งนี่มันซนจริงๆนะไอ้หนู <laughs> แม่ ทางดีๆมีไม่ไป
คุณย่า
อืม
ที่เจอะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงเต็นท์ละ เห็นเต็นท์แล้วก็โกรธตัวเอง <laughs> โอ้โห แล้วเลือกที่อย่างดีเลย มีนงมีน้ำ เอามาทุกอย่าง ยกเว้น
ยกเว้นเต็นท์
เต็นท์ <laughs> จะบ้าตาย แรกว่าจะออกไปถ้ำธารลอดใหญ่ใช่ไหม
ใช่
แต่ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไปทางหมู่บ้านเขาเหล็ก แต่ด้วยเวลากับระยะทางดูแล้ว กลับมาถึงที่นี่น่าจะมืด ก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่า
เพราะเหมือนมันต้องอ้อมเขาไปอ่ะ
ใช่ มันสามสิบกว่ากิโลก็จริงแต่มันเป็นสามสิบกว่ากิโลที่แบบขึ้นเขาอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่ไป เอาไว้โอกาสหน้าค่อยกลับมาใหม่ ไหนๆก็มาแล้ว เอามาปั๊มนะ ได้เพิ่มอีกหนึ่งครับผม ค่อยๆเก็บไปทีละนิด เออสวยมาก อาหารเย็นวันนี้ครับ ง่ายๆ ตามสไตล์พวกผมอยู่แล้ว สายขี้เกียจ มาม่าผักรวม จบเลย ชิวๆ วันนี้ก็น่าจะจบที่ตรงนี้แค่นี้ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับ เออ ข้อดีของการไม่เอาเต็นท์มาก็ดีนะ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไร พรุ่งนี้ก็ออกแต่ตัวเลย เก็บของอย่างเดียว เออว่ะดี โอเคครับ พรุ่งนี้คงเดินทางกลับตั้งแต่เช้า ทริปหน้าจะไปไหนต่อเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากัน
อาทิตย์หน้า
พักก่อนสักหน่อยไหม สิ้นเดือนเรามีอีกนะ <laughs>